ก็อยู่หาดตาแหวงนะครับอันนี้เราก็เช่ารถนะครับ รถที่เช่านี่ครับนี่บรรยากาศตรงหน้าเซเว่นนะครับ ไปเลยนะครับอันนี้ขึ้นก่อน เอาละครับอันนี้เราจะเดินทางนะครับเดี๋ยวดูชมวิวกันนะครับ นี่ก็แถวบริเวณหน้าหาดนะครับนี่ อุ้ย ไปแล้วไปแล้วนี่ นี่ครับโอ้สาวๆทั้งนั้นเลยครับสาวๆ โอ้มาแล้วครับนี่ก็บริเวณรถสองแถวนะครับทัวร์รอบเกาะนะครับถ้าลงมาจากหาดตะแหวงนะครับ ก็มาขึ้นรถทัวร์ไอ้รถสองแถวขึ้นตรงนี้เที่ยวได้เลย
ดูวิวดูวิวคน
อันนี้เราก็เช่ารถนะครับทั้งวันนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูวิว
สามร้อยบาทพอ
น้ำมันเต็มถังนะครับ
พาไปดูวิว
เลี้ยวรอบเกาะเลยนะครับเนี่ยยกล้อ let's go ตึงตึงตึง
พาไปดูวิวคน
พาไปดูวิวนะครับเดี๋ยวไปจอดจุดชมวิวหน่อยไปจอดจุดชมวิวให้น้องดูหน่อย อ๋อ Fast and Furious มาโอ้ย มาแล้วครับโอ้ย เดี๋ยวจอดจุดชมวิวหน่อยเนี่ยไปไปไปตรงองค์พระเนี่ย
อ่าไปขึ้นบนมาแล้ว
ไปจอดตรงนี้ก่อนถ่ายแป๊บนึง
อ่าโอเค
ครับผมมาแล้วบรรยากาศทางดีมากเลยนะครับนี่ทางดีมาก โอ้
น้ำลงมาน้ำ
โอ้ย
น้ำน้ำมันลงอ่ะ
โอ้ดูครับสาวๆเพียบครับ อ๋อครับเอาแล้วจะเราจะรู้ได้ไงเขาเป็นไหน
ครับ นี่ครับโอ้มีคนดูจุดชมวิวตรงนี้เยอะมากครับ
อืมตรงนี้สวย
นี่ครับ ถึงแล้วจุดชมวิวเกาะล้านตรงนี้นี่เป็นช่วงน้ำลงนะครับ มาแล้วโอ้โหสวยงามสวยงามอ่าเดี๋ยวรีเพย์กลับไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวใครจะมานะครับนี่ก็เป็นบริเวณเล่นน้ำนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับตรงนี้ท่าเรือนี่บริเวณเล่นน้ำ ตอนเย็นก็กลับสกูตเตอร์ได้ครับเช่าตรงนี้เล่น banana boat อ่ะเดี๋ยว go ต่อ
นี่เหรอหาดนี่เหรอไปนู่น
เออเดี๋ยวเราไปนี่ไงเนี่ยนี่ไงลงลงลงทางไหนวะ ลงทางนี้มั้ง ไป ไปเดี๋ยวเราไปแถวองค์พระต่อนะครับด้านบน
ไปไหนองค์พระเหรอ
นี่ไงขึ้นออกลงลงไปนี่แล้วก็ขึ้นขึ้นขวาขึ้นขวาไปเลยองค์พระ เอาละครับ วิ่งต่อครับเดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวนะครับ บริเวณเกาะล้านนะครับ
องค์พระ
เราไปต่อเลย ครับอุทยานครับตรงนี้ ขึ้นแล้วครับโอ้ยจุดชมวิวครับไปแล้วขึ้นบนครับ
เหี้ยทาง
อันนี้ขึ้นภูเขานะครับไปจุดชมวิวนะครับเดี๋ยวพาไปดู
เหี้ยทางแม่งทรหดเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
องค์พระ จะไปที่องค์พระ องค์พระองค์พระ
โอ้ย เออถึงแล้วครับจุดชมวิว สำนักสงฆ์นะครับนี่ถึงแล้ว
หลวงปู่ทวดเหรอ
ใช่แล้วตรงนี้มันวิวโอ้ตรงนี้ขึ้นต้นไม้ขึ้นเยอะไม่เห็นวิวแล้ว นี่ก็จุดชมวิวนะครับสูงด้านหนึ่งนะครับ
ตอนไหนเนี่ย
ต่อเลยต่อต่อเลยเนี่ยหมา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 
นี่ไล่กลับนี่ทำไมขึ้นไฟแดง
อ่า ปุ๊บเอ้ย
คืออะไรน้ำมันหมดเหรอ
ถึงแล้วครับนี่จุดชมวิวนะครับ
ไหว้พระนะคะเสริมบุญ พระใหญ่
คนก่อนเอาคนก่อนต้น
เอาให้คุ้มเลยนะ
ยกที่หนึ่งเริ่มได้
ขึ้นมาทำบุญนะคะ ขึ้นมาเยอะๆเลย ทำบุญเสร็จก็กำลังจะกลับนะคะ วิวสวยมาก เกาะล้านนี่เกาะล้าน
อ่าเดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะครับ มาถ่ายให้ อ้าวเดี๋ยวมาดูตรงนี้ ถ้าช่วงเช้าช่วงเย็นตรงนี้สวยมากครับ มีช่วงเย็นต้องมาดูพระอาทิตย์ ตกดินนะครับ เห็นหมดแล้ว อืม นี่ครับ บริเวณเมื่อกี้เราก็ดูอยู่ชั้นล่างครับ นี่ขึ้นมาแล้วนี่ก็ท่าเรือครับ หาดตะแหวง ชมวิวมีหลวงปู่ทวดนะครับ เช้าเมื่อเช้าวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ออกกำลังกายครับ เป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ขององค์พระนะครับเนี่ยเป็นวิว ประมาณแต่เมื่อก่อนต้นไม้ไม่มีนะครับ ตอนนี้อยู่นานครับ ต้นไม้ขึ้นครับ ตรงนี้วิวสวยมาก จากองค์พระนะครับ ตรงนี้เราก็จะไปถ่ายตรงบริเวณตรงอื่นต่อนะครับ นี่รถที่เราใช้ยานพาหนะครับ ที่เราใช้ตรงนี้ครับ เดินทาง อ้าวกำเบรกก่อนกำเบรก กำเบรกแล้วกด กำเบรกด้วย
ทำแล้ว
เอาขาตั้งขึ้น
ขึ้นแล้ว
นะครับ ติดแล้วครับ ติดแล้ว เครื่องติดแล้วครับ พระเอกของเราไม่ให้ถ่ายหน้านะครับ วันนี้เขามาจากเกาหลีนะครับ
เนี่ย เกาหลี พระเอกเกาหลี
ต้อง
เฮ้ยดึงไม่ไป
ก็โค้งตีหัวไปทางนู้นก่อนสิ
ค่ายมวยเหรอ
อ่า มาปะ
โอ้ยกิโล
อ่าแล้วแป๊บนึงครับขอเวลาขึ้นนะครับกระโดด
เออเร็วเร็วเร็ว นี่มันเกาะสีชังเหรอ
ไปโอ้ย
นี่สีชัง
let's go
เรียกว่าสีชัง
ไม่รู้ไปแล้วโอ้นี่นี่น่าสนสีม่วง สีชังกับสีม่วงอันไหนน่าสนบ้าง
หัวเขาอยู่